เร่งด่วนที่สองก็คือเรื่องการศึกษาจึงมีนโยบายให้ผู้บริหารโรงเรียนทั้ง สิบสอง โรงร่วมทำยุทธศาสตร์ร่วมกันให้ร่วมกันคุยกันว่าท่านจะพัฒนาเด็กของท่านไปในทิศทางใดท่านจะให้ลูกหลานท่านเป็นโรงเรียนสองภาษาหรือไม่สามภาษาหรือไม่หรือเด่นทางด้านใด
ด้านหลักสูตรของโรงเรียนนะคะซึ่งบริบทของโรงเรียนเทศบาลเจ็ดรถไฟสงเคราะห์นั้นนักเรียนก็จะมีความรู้ความสามารถในด้านดนตรีศิลปะและเทคโนโลยีนะคะเบื้องต้นเราก็จะนำมาปรับหลักสูตรสู่ความเป็นเลิศนะคะหลักสูตรแรกก็คือหลักสูตรด้านดนตรีโปงลางซึ่งก็ถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนเทศบาลเจ็ดรถไฟสงเคราะห์นะคะหลักสูตรต่อไปก็คือหลักสูตรด้านศิลปะนะคะและเราทำ เอ็ม โอ ยู กับนะคะปัญญาภิวัฒน์ก็คือศิลป์ธุรกิจสมัยใหม่และศิลป์อุตสาหกรรมนะคะ
โรงเรียนเทศบาลเจ็ดรถไฟสงเคราะห์สังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลนครอุดรธานี บริหารงานโดยนางธนพรแก้วชารุณ ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายอภิรักษ์สัพพโส รองผู้อำนวยการสถานศึกษาฝ่ายวิชาการและงานบุคคล นางสาววิรดาแก้วชัยรองผู้อำนวยการสถานศึกษาฝ่ายแผนและงบประมาณ นายวุฒิชัยสาริวงศ์รองผู้อำนวยการสถานศึกษาฝ่ายกิจการนักเรียนและงานอาคารสถานที่ โรงเรียนเทศบาลเจ็ดรถไฟสงเคราะห์จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายมีการจัดการเรียนการสอนสองแผนการเรียนคือ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ และการศึกษาการเรียนร่วมหลักสูตรอาชีวศึกษาและมัธยมศึกษาตอนปลายหรือที่เรียกว่าทวิศึกษา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนเทศบาลเจ็ดรถไฟสงเคราะห์ ร่วมกับสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์หรือ พี ไอ เอ็ม ทำความร่วมมือทางการศึกษา สองสาขาวิชาคือ ศิลป์การจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ และศิลป์ธุรกิจอุตสาหกรรมการบริการ การโรงแรมและการบิน โดยมีพิธีลงนามความตกลงความร่วมมือในการจัดห้องเรียนพันธมิตรภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนเทศบาลเจ็ดรถไฟสงเคราะห์ได้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือภายใต้โครงการส่งเสริมเวทีและประชาคมเพื่อการจัดการรูปแบบพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา กับวิทยาลัยสารพัดช่างอุดรธานีสาขาวิชาสารสนเทศระดับชั้นม สี่ วิชาโซลาร์เซลล์ระดับชั้นม หนึ่ง รวมถึงลงนามความร่วมมือจัดทำรูปแบบการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับสำนักวิชาศึกษาทั่วไปมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีสองรายวิชาคือ Love Design และวิชาโซเชียลมีเดีย เพื่อความร่วมมือในการจัดฝึกอบรมด้านวิชาชีพ โรงเรียนเทศบาลเจ็ดรถไฟสงเคราะห์มีโครงการจัดการเรียนการสอนหลักสูตร ไอ อี พี สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง หลักสูตรระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังนี้ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ แผนการเรียนความเป็นเลิศด้านศิลปะ แผนการเรียนความเป็นเลิศด้านดนตรี แผนการเรียนความเป็นเลิศด้านนาฏศิลป์ แผนการเรียนทวิศึกษากับศิลป์ธุรกิจการค้าสมัยใหม่ แผนการเรียนทวิศึกษากับอุตสาหกรรมการบริการ ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิปัจโชโตปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก คำขวัญของโรงเรียน เป็นคนดีมีความรู้เชิดชูคุณธรรมนำสังคม สีประจำโรงเรียน เขียวขาว อัตลักษณ์ของสถานศึกษา มารยาทงามแต่งกายสะอาดฉลาดคิดดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนพอเพียงท้องถิ่น นักเรียนโรงเรียนเทศบาลเจ็ดรถไฟสงเคราะห์ได้รับการส่งเสริมศักยภาพตามความถนัดความสนใจและพรสวรรค์ มีโอกาสเข้าร่วมการประกวดแข่งขันได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนทั้งด้านวิชาการและกิจกรรมอื่นๆดังนี้ นายปุยการขาวดีตัวแทนเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be number one จังหวัดอุดรธานี To be number one Idol รุ่นที่สิบสามรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเนื่องในการประกวดแข่งขัน To be number one Idol รุ่นที่สิบสามและรับพระราชทานเข็มที่ระลึก เด็กชายกฤษณะสัตพันธ์นักเรียนชั้นป สามทับสอง โรงเรียนเทศบาลเจ็ดรถไฟสงเคราะห์ชนะเลิศ การประกวดแข่งขันกีฬา Breaking Dance ระดับประเทศรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมเทศกาลหนังสือครั้งที่ เก้า ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุดรธานี ระหว่างวันที่ สอง ถึง สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชนะเลิศการแข่งขันละครส่งเสริมการอ่าน ชนะเลิศการประกวดเรียงความจากภาพ ชนะเลิศการประกวดทำหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึง หก รองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันโต้วาที ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชมเชย Storytelling ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชมเชย การแข่งขันโต้วาที ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชมเชย การวาดภาพระบายสี ระดับประถมศึกษาตอนต้น และรางวัลชมเชย ตอบคำถามสารานุกรมไทย ฉบับเยาวชน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น นักเรียนโรงเรียนเทศบาลเจ็ด รถไฟสงเคราะห์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้เข้าร่วมมหกรรม สนามเด็กเล่นหุ่นยนต์ พี ไอ เอ็ม Robotics Playground สองพันยี่สิบสาม ในโครงการส่งเสริมศักยภาพทางวิชาการ ของนักเรียนเครือข่ายห้องเรียนพันธมิตร โรงเรียนเทศบาลเจ็ดรถไฟสงเคราะห์ มีนักเรียนเป็นตัวแทนระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าแข่งขันฟุตซอล ไอมาเน่ไทยแลนด์ ฟุตซอล Qualify The Championship สองพันยี่สิบสาม รอบประเทศ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแข่งขันกีฬาฟุตซอล ประเภทชาย รุ่นอายุ สิบ ปี สิบสอง ปี และกีฬาฟุตบอล ประเทศไทย รุ่นอายุ สิบห้า ปี ในโครงการพัฒนาเมืองกีฬาอุดรธานี สปอร์ตซิตี้ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับสอง ประเภทชาย รุ่น สิบ ปี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทชาย รุ่น สิบสอง ปี และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม กีฬาฟุตบอลชาย รุ่น สิบห้า ปี การประกวดโครงการวาดภาพระบายสี บิ๊กซี บิ๊กฮัก รักสิ่งแวดล้อม ปีสอง ณ ห้างบิ๊กซี สาขาอุดรธานี ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลชนะเลิศ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ได้รับรางวัลชมเชย และล่าสุดกับรางวัลวาดภาพระบายสี หัวข้อพญานาคค้ำจุนดำรงพระพุทธศาสนา ณ ถ้ำแก้วมณีจันทการ บ้านนาคคำชะโนด อำเภอบ้านดุง ระดับชั้นม.ต้น ได้รับรางวัลชนะเลิศ และรางวัลพิเศษ การประกวดแข่งขันทางทักษะวิชาการตามหลักเกณฑ์อปท เมื่อวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา ปรากฏว่านักเรียนโรงเรียนเทศบาลเจ็ดรถไฟสงเคราะห์ได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นตัวแทนระดับเทศบาลนครอุดรธานีไปแข่งขันในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดังนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชนะเลิศการแข่งขันคัดลายมือระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหก กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชนะเลิศการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชนะเลิศการแข่งขันโครงงานสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ชนะเลิศการแข่งขันการวาดภาพระบายสีระดับชั้นม หนึ่งถึงสาม ชนะเลิศการแข่งขันการวาดภาพระบายสีระดับชั้นม สี่ถึงหก ชนะเลิศการแข่งขันรำวงมาตรฐานระดับชั้นม หนึ่งถึงหก กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศชนะเลิศการแข่งขันการกล่าวสุนทรพจน์ภาษาจีน ระดับชั้นม หนึ่งถึงสาม ชนะเลิศโครงงานภาษาอังกฤษระดับชั้นม สี่ถึงหก ผลการประกวดแข่งขันทักษะวิชาการ ตามหลักเกณฑ์สพป.และสพม.เมื่อวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมา นักเรียนโรงเรียนเทศบาลเจ็ดรถไฟสงเคราะห์ได้เป็นตัวแทนตามรายการดังนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชนะเลิศการแข่งขัน เรียงร้อยถ้อยความ การเขียนเรื่องจากภาพระดับชั้นป หนึ่งถึงสาม ชนะเลิศการแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทยระดับชั้นม หนึ่งถึงสาม ชนะเลิศคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นม สี่ถึงหก ชนะเลิศการแข่งขันพินิจวรรณคดีระดับชั้นม หนึ่งถึงสาม ชนะเลิศการแข่งขัน เรียงร้อยถ้อยความการเขียนเรียงความระดับชั้นม หนึ่งถึงสาม กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชนะเลิศการแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นป หนึ่งถึงสาม ชนะเลิศการแข่งขันคิดเลขเร็วระดับชั้นม หนึ่งถึงสาม ชนะเลิศการแข่งขันคิดเลขเร็วระดับชั้นม สี่ถึงหก กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชนะเลิศการแข่งขันเครื่องร่อนแบบเดินตาม Walk Along Glider ระดับชั้นป หนึ่ง ถึง สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชนะเลิศการแข่งขัน เล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นป หนึ่ง ถึง สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ชนะเลิศการแข่งขัน การวาดภาพระบายสี ระดับชั้นป สี่ ถึง หก ชนะเลิศการแข่งขัน วาดภาพระบายสี ระดับชั้นม สี่ ถึง หก ชนะเลิศการแข่งขัน ร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ประเภทหญิง ระดับชั้นม หนึ่ง ถึง สาม ชนะเลิศการแข่งขัน รำวงมาตรฐาน ระดับชั้นม สี่ ถึง หก กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ชนะเลิศการแข่งขัน การประกวดโครงงานอาชีพ ระดับชั้นม สี่ ถึง หก กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ชนะเลิศการแข่งขันเล่านิทาน Storytelling ระดับชั้นม สี่ ถึง หก ผลงานล่าสุดกับการเข้าร่วมการแข่งขัน Logistic Robot รุ่นอายุ สิบเก้า ปี ได้รับรางวัลชมเชย จากงานอีสาน Robocon and Technology Fair สองพันยี่สิบสาม ณ จังหวัดมุกดาหารเมื่อวันที่ สาม ถึง สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนักเรียนโรงเรียนเทศบาลเจ็ดรถไฟสงเคราะห์จะได้รับการส่งเสริมด้านวิชาการแล้ว ยังได้รับการปลูกฝังให้มีนิสัยรักษาสิ่งแวดล้อม โดยมีกิจกรรมเก็บขยะในช่วงก่อนเข้าเรียนภาคบ่ายทุกวัน เพื่อให้โรงเรียนน่าเรียน น่าอยู่ สะอาดตา สบายใจ และเมื่อกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดทำโครงการ โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อกระตุ้น รณรงค์ เสริมสร้างจิตสำนึก และความรู้ความเข้าใจ ถึงแนวทางในการลดปริมาณขยะ การแยกขยะ และการนำขยะไปใช้ประโยชน์ รวมทั้งการรวบรวมขยะเพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธีให้กับเครือข่ายสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลเจ็ดรถไฟสงเคราะห์ ส่งผลงานโรงเรียนปลอดขยะ กลุ่ม บี ระดับมัธยมศึกษา ได้รับรางวัลระดับประเทศ รางวัลชมเชย สองหมื่น บาท พร้อมโล่รางวัล นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง คือกิจกรรมส่งเสริมการออมเงินกับธนาคารโรงเรียน ดำเนินงานโดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เพื่อส่งเสริมการออมเงิน โดยมีบริการฝากและถอน ในวันเวลาราชการ ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที กิจกรรมล่าสุดที่โรงเรียนได้ดำเนินการ คือ ปรับปรุงภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อม เป็นโครงการต่อเนื่อง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงพัฒนาสภาพแวดล้อม ให้โรงเรียนน่าอยู่ น่าเรียน มีความพร้อมและปลอดภัยสำหรับนักเรียนและบุคลากรทุกคน และมีความพร้อมสำหรับใช้งาน โรงเรียนเทศบาลเจ็ดรถไฟสงเคราะห์ มุ่งมั่นที่จะพัฒนาผู้เรียน บุคลากร อาคารสถานที่ และจัดการศึกษาของโรงเรียน ให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะสารสนเทศ สื่อเทคโนโลยี ทักษะชีวิตและอาชีพ ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในยุคปัจจุบัน